มาลา มาเสกสรร จัดถวายบายสีเชิญสู่ขวัญ วันบวงสรวง ประนมน้อมเทเวศเทพทั้งปวง กราบบำบวงน้อมรำลึก นึกถึงพระคุณ องค์นอเนื้อขัตติยะ บูรพกษัตริย์ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมทรงเกื้อหนุน สร้างเมืองสร้างถิ่นฐาน พึ่งใบบุญ ท่านคำจุนของราชสุขหมดทุกภัย ปีสองสี่สามหก มกราคราเดือนนี้ สร้างอุดรธานี งามสดใส เป็นเมืองเอกเขตอีสานเลิศวิไล เลืองหรือไกล ล่ารมเย็นเป็นร้อยปี พอหมู่เฮา ชาวอุดร น้อมบูชา แต่งธูปเทียนลอยมาราเชิญฝันสู่บายสี ราบบวงสรวงย่อกร อันชุเรีย ถวายองค์ภูมิ สุขสถิตสวรรค์ นิรันดร์ เทิน ขวัญเอ่ยขวัญมา ขวัญเอ๋ยขวัญมา ขวัญเอ๋ยขวัญมา มาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญทั้งสี่ทิศ ขวัญทั้งแปดทิศ ขวัญทั้งสิบหกทิศ ขวัญเมืองแห่งอุดรธานีโปรดลงสู่พระบายสีเป็นผู้มิ่งขวัญแห่งธรณีเมืองอุดรธานีด้วยเถิดเจ้าข้า